ายดีพี่น้องสำบายดี เอฟ ซีทุกคน
สวัสดีพี่น้อง
พอยายพามกินข้าวเปียกพี่น้องเพื่อนหลังนี่กินกินกินสิบ่
เพราะว่า
สิบ่ได้รวมตัวกันนะพี่น้องกินข้าวเปียกกินไผกินมัน ใส่ถ้วยไผใส่ถ้วยมันกินไผกินมัน เพื่อนยังเงิงกันซิวหกในเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ
ทีนี้แล้วมันโหคิด
เบือด
หลายอย่าง
เบือด เบือด
แช่อยู่บ่พ่อ
อืมแค่ไปเถอะครับ
ฮานวัตเก่าซีมือแม่ทิพย์นี่มันสุดยอดอยู่แล้วต้มข้าวเปียก
ถ้าสมหมูบ่ปานใดเนาะ
นี่จมหมูบ่เห็นกิน แม่เฮ็ดเองอะบอก
ติเว้ย ปิ้งสมหมูให้แหน่เด้อสมเข้ม
อืม กินเบิ้งจักเข้มจักสมจักจาง
ที่ไปอันนี้คือก็มันคือคือกับ มันมึนอยู่ได้ถึงมึนแห้งเลยบัดนี้ เบิ่งดีๆบ่ได้ เบิ่งดีๆบ่ได้บ่ได้นี่
ยังขา
พอใจถามว่าอิ่มแล้วบ่องุ่น
ยัง อิ่มแล้ว
เอาเอาอีก
โอ้ไออีเบิ้นซองถ้วยพี่น้องเอ้ย
ไอ้เอ้ยนั่งดีๆนั่งดีๆ
เอาไปนั่งเฮียงพอดู อีน้อยเลือดบ่พอ
มันยังอะไรอีก
มักพริกแล้วพอนี่แม่เจียวเมียน ลองมันขวามเสีย
มันก็ว่าตั้งใจกูจะเอง
ตั้งใจเลยลูกตั้ง
มันเพชรละเฮ้ยจ้ะ
พ่อพ่อลูกพ่อ พ่ออย่าใส่
เผ็ดแต่กิน
มันใส่
โถ
บ่เผ็ดได้ฮัม
แล้วคือเจ้าหั่น
เพิ่นคือใส่ลายแท้นะ
เผ็ดแต่กินบ่เผ็ดได้ฮะ
จะกินเบิดบ่ลูกมันเผ็ดนะ
น่าบุสุกนะ
โอ้เอาหุ่นแจ้งหนึ่ง เอาลูกไปพอดีอีพอได้แจ้งหน่อยหนึ่ง
มันยัง
องุ่น
องุ่นเพิ่นว่าบักอีลงไปพอดีอีพ่อได้แซงน้อยเพิ่นว่าเพิ่นน่ะนวดแซงใหญ่
มันมันยากมึงหมัดเอายากเนี่ยหมมบะเดียวจ้ะ
อืม
เดี๋ยวไปหมด
เฮาซื้อองุ่นมานำพี่น้อง
ลวกแม่ซุยลวกเอาแม่
ล่างหนึ่งล่างละร้อยพี่น้อง เพิ่นก็กินติเพิ่น หักก็จักเน่าเติบอยู่มาองุ่นก็เดะ
หาที่นอนอยู่เทิง
เพราะว่า
กำลังอร่อย
แม่นมันก็สมราคามันแหละพี่น้องมีอันเน่าเน่านำ เน่านอนนำหั้นแหละ
มัมเอ้ย
หาที่นอนอยู่เทิง
นอนโลด
ค้างกันวะเว้ย
มือให้นั่งอยู่เพื่อนมาช่วย
ล้างแล้ว
อืมอืมนอนอยู่ไสก็นอนลูก
พอเดียวก็ได้ดอก ที่เขาบ่อร่อยมันได้แต่นักไป
เป็น
นักทั้งองุ่นผลไม้ทั้งงานเขาไปเลย
<laughs> โอ้ย
เอายังเห็นอยู่เนาะเค้กนี่เนาะ
เอาอีกแล้ว
นะ ใจเย็นๆก่อน เบิ่งมันอยู่ไปเหตุนั่นดีบ่
แม่มึงเลยกินอะไรเนาะ
เดี๋ยวน้อยมันกระบูดกระเน่าแล้วเสียของได้นี่
อืมจงไว้ให้ลูกกินนำหน่อยเด้อโอ้ย
กินเน่าไปแล้วนี่อัน
จงไว้ให้ลูกกินแหน่
อืม
ไม่เอาไปพลิกก่อน
เป็นไงอะไรวะเนี่ย
เอาเลยนะ
สายแหนพี่น้องเอ้ยกระดูก ดูกหมูกระต้มน้ำซุปเห็ดข้าวเปียกกิน อร่อย แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่อี
แม่ทิพย์พี่น้องแซ่บบ่แม่ทิพย์
แซ่บ
กินเค้กเขาจะให้อร่อยมันก็กิน
บ่แซ่บไม่ได้ เองเห็ดมาให้แซ่บ
โธ่ เบิดแล้วบ่ฮะ
นี่แหละแล้วทำนี่แหละ
โอ้โห
มันก็เข้าเย็นหุ่ม
ตอนนี้กับพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่เฮือนครัวเลยบาทหนึ่ง อาหารโฮม
ไปกับสวยไปสวยมาก
ไผกระถวยไผถวยมันพี่น้องเอ้ยรับทราบอยู่เฮือนครัวบัดนี้ ยายอยู่พี่น้องเอ้ยสกปรกเนี่ยจักน้อยหนึ่งพี่น้องเสียงกระเปียกเหียก็ถึง อ้าวบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเห็นได้ได้อัน
นอนเนี่ย
มันก็ต้องกินจังซี่เนาะพี่น้อง
มันเย็นก็ถั่ว
โอ้ยเป่าที่เป่า
บ่เย็นจักเทื่อ
จะมาใส่หมกขีกลายแถมสิกินได้อยู่ติ
อืม
หืม
เอาจนหมอปาก
บางครั้งมึงอย่าใส่เพชร
ล่าสุดเบิดกล่อง ท่านพ่อเฮ็ด
มัมมัมมัม
ถ้าจะกินเพชรเล็กน้อยนะ เสร็จเอาก้อนมืออื่น
แม่ทิพย์ทำความสะอาด
อันที่เรื่องเรือมันโอบหรือมันแป้งเนาะบ่แม่นทุเรียน
เออทางทางในพุ่นทุเรียนมันนั่น
ฉันนำเอาแต่อันเรื่องเรือมันคือว่าทุเรียนมันบ่แม่นบัดแล้ว
โอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยสิให้เบิ่ง สิตั้งกล้องไว้แล้วได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาก็สิไปหาเห็ดกินก่อน ตั้งกล้องไว้
มันเป็นคนละแบบคนละอย่างเนาะนี่เนาะ
อืม
อาหารข่อยแล้วล่ะบ่
ต่อจากนี้ไปก็ธรรมชาติธรรมชาติล้วนๆโลดเด้อพี่น้องเอ้ย
ยะยังกิน
ฮะเด้
อย่าเสียงขึ้นดัง
ม่อนในห้องอีนาง
ม่อนบ่เป็น
นี่แหละพี่น้องเอ้ยครอบครัวของยายเงิงพี่น้องกะสิ
นอนไล่ลอยมา
ยังปิดปิดปิดอยู่นะ
ยังกะสิเป็น กะสิกะสิเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
ไม่พอแม่มันอาบน้ำเด้อ
กินอยู่กัน อยู่กันแบบสบายสบายพี่น้องเอ้ย
น้ำยังอ่ะ
อ้าว เบิ่งพ่อใหญ่พามเบิ่งน้องอีแม่ถีบกินพี่น้อง
จักชั่วโมงอะยายเอามาเขานี่
น่าจะครึ่งชั่วโมงอันน้ำให้แม่กินหน่อย
น้ำยัง
น้ำกินนี่แหละบีมันนี่
โอ้
เห็นบ่กระจุกหน่อยนะกระปุกหน่อย
คนก็พอแล้ว
เออเออมา
หลายๆเอาเลย
ใส่ลายโมเก
ใส่ได้ไร
โมเก
กูเห็นกูเขาเปลี่ยน
ผมไม่รับประทานข้าวเปียก
อืม
สงสัยสงสัยรับประทานแต่ข้าวแห้งคันว่าแน่น่ะ
มันไป
แม่นบ่
ไปใช้แหละ
อันนั้นแหละไป
เอาคงงมเลยเนาะ
มันก็ฮือฮือแล้วมันไป
ว่าคุณยายทีจะได้บาทนี้แต่ภาษาไอ้ตัวไอ้บาทเนี่ย
ก่อนนะ
อืม
มีก่อนผ่ามาด้วย
อืม
ปะเนี่ยก็ใช้โทรขาวซ้ำบัดนี้
เบิ่งอันเนี้ย
รออีกสักครู่ประเด็นเด่นเจ็ดสี
อะไรวะ
ไปหาลูกผู้ใดโทรมา
จัก
ยังโทรศัพท์
ใช่
อีบ่
เอาเบิ่งดูค่ะเอามาพี่
เอาไปไปช่วยกู
อีกี่กุ้มหนังกุบกุบกุบนี่
อุ้ยน้ำหอมไปจ้ะลูกกูเนี่ยน้ำหอมอุ้ย
ฮัลโหลลูกนะ
ฮัลโหล
อืมมันโตไปดอก มันอยู่นี่มันบ่อยู่ดอกมันบ่อยู่ให้มึงเบิ่งดอก
บ่ได้ผมกำลังส่องจอกส่องกล้องอย่างไงเลยผมจะส่องกล้องหาไข่ล้างถ่วมน้ำพอใหญ่ไปจังแล้ว
มาแม่ติ๊กตอกติ๊กตอกค่ะ
พี่น้องเอ้ยเป็นไปตัวที่ตัวแดนแหละ
กบ
กินอิ่มกินอิ่มกินแสบกินนัวเป็นโหลดเป็นล่างบ่แล้วว่าจักเสียงตดตดเต็ดเต็ด
ลมมาแล้ว
กินดีๆลูกเย็นนั่น
เอาจริงๆกับซ้ำล่าเนี่ย
จริงๆฮะแหละ
เออซ้ำล่าเนาะ
ก็จะหิวแห้ง
ถ้าเขา
เอาอีกแล้วจะหิวแห้ง
ถ้าเขา
อ่ะนั่งลงอยู่หันชนะนั่ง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 ให้มันสดสดมีความสุขมึงดูเออ
ปลาเขามันเลยสินั่งเลย นั่งพอที่เขาเป็นได้เนี่ย
อุ้ยเขาเสียงเขาเปียกรุ่นแล้ว
แม่เอาผ้าเขามาบ่เอาเฉนเฉนอยู่
มันคืออาจจะฮะ
เขา
มี
ใช่ปะเขาน่ะ
อะไร
เขาผ้าเขา
ลูกปลาเขา
แล้วเอาถ้าเขามาทำในล่างเอาออกตัวใหญ่น่ะ
ลงก่อน
ล่างสามเดือนล่างถึงเนี่ย
แก้วนะ
เอาเอาเขาหน่อยมา
เอาด้วยวัน
เนี่ยนะครับจ้ำนะ
มึงบ่ได้เละเลยที่เขาเปลี่ยนมา
อ้าวอวยใช่นี่เลย
อาจารย์มาให้แน่น้องทิพย์เอ้ยอาจารย์ให้พี่หน่อย พี่จะใส่ซุปหมู
น้องถิวด่าน้องถิวเด้ น้องถิวกูกินบ่แล้วจักเถื่อแล้ว
นาเหี่ยวว่าไม่นั่งงัวเถาเนาะ
บ่ได้พักบ่ได้ไปหยังมันบ่
เอาแล้ว
เหี่ยวก็สร้างแล้ว
ฮะ
จักว่ามันเหี่ยวเบิด
หายาบำรุง
อืม
ยังได้ที่จะขี่เท่าไม่เสื้อกันได้บำรุงอยู่แล้ว พี่น้องในบ้านเนี่ยมา
ขากปันยังว่ะติ
จัดก็มาพี่น้องถามถวยแก้วก็ได้ รสชาติได้ก็มีเบิด
เลือกกิน
อืม
แม่มันเน่าแล้วบ่อันแจวต้ม
นี่
เอาออกเทป
สมมูน้องจีบขั้นเบิ้ง
น้องถีบ <laughs> พี่น้องเอ้ย
ที่มึง ที่มึงสมมูน้องจีบขั้นก่อนขั้นมือคอนสมงัวพี่น้อง กินจนบ่ได้
เค็ม
เอาไปหลวงปู่หลวงปู่จนสั่งไปขัวใหม่
เอาไปแกงบ่
อืม
หลวงปู่จะสั่งแกงไม่ได้งวดเลย
โอ้ สุดยอดยอดเนี่ยเยี่ยมเยี่ยม
เอาออกเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวปุ๊กแก้วนะ
อืม
ปุ๊กแก้วใส่นะนะเอออาร์ตไปไหนจนมันขวำ
ผ่าน
ผ่าน
เสีย
อืม
โอ้ น้องทิพย์ที่มือดีขึ้นห้องน้องทิพย์ที่มือดีเนาะขั้นสมเนี่ย
<laughs> น้องถีบ
เฮ็ด
กันเลย
เฮ็ด
เก็บก่อนว่า
แย่บางอยู่ในแถวก่อนนะคอนมันนู้น แต่มันเป็นป่าไปเองแหละ
นะนะ มานั่งน้ำแน่น่ะ
บ่แม่นเป็นหยังมันบ่ใส่เป็นนัว
โอ้
มันใส่เกลือหลายอียะ
สดสวดพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยน้องกระดูกขางหมู อืม
นี่เบิ่งนี่
นะ ขอโทษขอไฟมันแหนแล้ว
ไม่กินเลย
อืม
มันทำล่าเราได้เลย อืมเอาไปเลย
อร่อยไหมว่าเอาหน้าผูฟาดโถพี่น้องเอ้ย
อืม
ข้าวเปียกปัดปีกหนังหมูยั่วยั่ว
ไปดีเด้อพี่น้อง
ส่วนฉีนมันหายไปเลยเหลือแต่หนัง
นั่งกับกระดูก
โอ้เขาไม่เงินกระนุ่มดีไว้ตานี่ นุ่มกับบ่ทนพี่น้องเอ้ยมาเขาชั่วโมงหนึ่งมันก็แล้ว
<laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ยเฮาสิได้ลาคลิปไว้เพียงสำนี้ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชมเด้อพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดีทุกคน
สบายดีพี่น้องอ่ะ
สวัสดีพี่น้อง
แซ่บอยู่บ่
อ่า